หรือยังของคุณ
สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะเรามาดู
รับผิดชอบสารานี้นะนายโพธิ
โอ้ทำความสะอาดกันนะ FC
ใช่ไม่รู้จะทำอะไรเนาะใบไม้มันร่วงไง
คือใคร อยู่อ๋อช่วงนี้ใบไม้ผลิ
แล้วใบไม้มันจะผลิใบไง
ก็อาจจะมีใบไม้นะพี่น้อง
มันจะร่วง
ก็เหมือน อยู่บ้านเราแหละใบไม้มันร่วงเราก็ต้องกวาดทุกวัน ถ้าไม่กวาดมันก็ดูเกะกะหูเกะกะตาเนาะ
ฝุ่นเด้ลมพัดเนาะลมพัด
ลมพัด
ถือว่าเยอะเห็นไหมเนี่ย
ด้วย
นี่นะ ก็ใครว่างก็มาทำเนาะวันก่อนก็เห็น
ค่ะใครว่างก็มาทำเราช่วยกัน
พี่เฟื่องนะ
มันไม่มีใครหน้าที่ของใครใครว่างก็ทำได้เลยนะคะ
ใครว่างอะไรก็ทำเลย
ใครเห็นก็ทำเลยนะ
นี่นะ
คนหนึ่งทำอันหนึ่งคนหนึ่งก็ทำอันหนึ่ง
คะไม่มีใครเป็นหน้าที่คนนู้นคนนี้ไม่ใช่นะคะ
ไม่มีนะทุ่งหน้าที่ไม่มีเนาะ
ใครว่างก็ทำได้เลยไม่ใช่มีว่าโอ้ยนัดแย่งหน้าที่คนนู้นคนนี้ทำไม่ใช่นะคะ
ศาลาก็เหมือนกัน
ถ้าเราเห็นเราว่างเราก็ทำ
ทำก่อนเลย
ไม่มีใครหน้าที่ของใครไม่แย่งของใครนะคะที่ตรงนี้เป็นที่ของลุงป้าไม่มีใคร ช่วยกันทำดีที่สุด
ช่วยกันทำดีที่สุดใครทำมันอย่างหนึ่งเราก็ทำอย่างหนึ่งงานมีเยอะแยะ
ใครว่างก็ทำใครไม่ว่างไม่ทำก็ไม่เป็นไร
นี่ใน FC ท่านนะ
ใครเห็นก็มันรกก็ทำไปใคร ไม่ทำก็ไม่มีใครว่า
โอ้ตรงนี้เมื่อเช้าใบไม้เยอะๆนี่เขากวา
ยาย เสร็จหมดแล้วค่ะ
ดหมดแล้วเนาะ
สวยไหม
โอ้ดีดีดีเมื่อเช้าผมมานี่เห็นใบไม้เต็มเลยนะ
เพราะว่ามันเริ่มมาจากข้างบนสองต้น
ใช่นี่ใน FC ท่านใบไม้นะ ว่าตรงนี้มีต้นไม้เนาะ
แต่ตอนนี้มันไม่เห็นนะตอนเช้ามามันจะเยอะเลยนะคะ
ใช่
นี่นะสองต้นนี้แหละ
นิกกี้
โอ้โหกวาดให้เสร็จแล้ว
โอ้สบายเลยนะ ไปลุยอะไรมาแล้วนี่นิกกี้
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะสวัสดีคุณภาษาอังกฤษด้วยนะคะสวัสดีค่ะ นิกกี้ ตอนนี้คุยนะคะ FC ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ
ไงว่าไง
นะคะ นิกกี้กระโดดใหญ่เลยนะคะตอนนี้ นิกกี้มาแล้วนะนิกกี้อยากมีส่วนร่วมทุกเรื่องเลยนะคะ
อือหือ
นี่นะคะ นิกกี้อยากทำงานด้วย ขอให้มีข้าวซีนหน่อยนึง
นี่นะก็ทำความสะอาดนะ
วันนี้ได้กี่คลิปแล้วคุณ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ได้กี่ละ ก็เห็นมาแต่เช้าเนาะ
ล่าสุดเนาะก็ทำความสะอาดตามจุดต่างๆนะฮะ ก็ไล่ทำความสะอาดตามจุดต่างๆใน FC ทุกท่านนะ ส่วนผมก็ทำตรงศาลานี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใน FC ก็เช็ด ม้าหินอ่อนนะครับโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ศาลานะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ FC เดี๋ยวเราไปดูอีกนะว่ามีใครทำอะไรบ้างเช้านี้นะครับ ยายฮันนี่นะก็จะ เช็ดปัดกวาดถูศาลาหลังนี้นะ FC ศาลาหลังนี้นะครับ รู้สึกได้ยินเสียงเหมือนมีใคร รดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวเราไปดู นะครับ FC นี่นะแต่ละคนก็เห็นอะไรก็หยิบจับกันตามความสะดวกสบาย โอ้แม่บุญถินนะ FC
เสร็จแล้ว
โอ้โห
เพราะว่ารดน้ำต้นไม้ทุกเช้ามันจะได้สวยเนาะ
นี่คือแผนกรดน้ำต้นไม้นะครับ เป็นไงได้กล้ามไหม
โอ้ ได้
ได้อยู่เนาะ
<laughs>
เหมือนออกกำลังกาย
เหมือนออกกำลังกายแต่มันเสร็จแล้วนี่มันไม่เยอะเท่าไหร่ นี่มันก็
โอ้สบายแล้วเนาะไอ้ตัวนี้ตักน้ำนี่เนาะ
สบาย
ไม่ต้องเอาคู่ถังก้มลงตักเนาะ
โอ้ยเราอยากได้น้อยเราก็เอาน้อยเราอยากได้มากเราก็เอามาก
โอ้ใช้ดีใช้ดี
ใจดีโอ้ยไอเดียดีด้วยนี่
อยู่ข้างขอบสระนี่
มันไม่ได้กลัวเทลเนาะ
เดี๋ยว
ใบแมงลักเราก็เยอะแยะ มาเก็บเอาไปกินได้เด้อ
นี่ใน FC ท่านนะ ก็ตามความสะดวกของแต่ละคน คนไหนชอบตรงไหนก็เอาตรงนั้น
ตรงนั้นแหละช่วยๆกันทำมันก็ได้เสร็จเร็วๆ
ได้ส่วนตรงโน้นก็เช็ดถูตามสวนลงศาลาต่างๆส่วนผมก็ศาลาตรงนั้นประจำ นะ FC นี่โอ้รดน้ำต้นไม้เช้านี้เยอะอยู่ได้ดีเลย
รถหมดแล้ว
ดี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 
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้รู้สึกว่าปลูกตะไคร้ได้เนาะ
ถั่วนี่นะเดี๋ยวถั่วก็จะขึ้นเต็ม
ตะไคร้ โอ้ถั่วก็มีบ่
นี่ ตรงแถวนั้นแหละถั่วทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวมันจะขึ้นลาง
โอ้นี่ไงต้นถั่ว
ใส่ปุ๋ยแล้ว มันก็จะสวย มันก็ถั่วนี่สวยแล้ว
นี่ใน FC ท่านนะ ส่วนป้าแถวบ้านก็รู้สึกว่าจะล้างจานอยู่ใน FC อ่ะไปดูซะหน่อยมะ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วไปดูป้าแถวบ้านซะหน่อย
มีหมอกลงอยู่มันก็เลยลด ว้าว
โอ้โห แถวนี้มีความรู้สึกว่าสะอาดสะอ้านนะ FC โอ้ ป้าแถวบ้านทำอะไรเนาะนี่ เราเฮ็ดหยังละนี่ โอ้ล้างถ้วยล้างจาน
ล้างจาน เดี๋ยววันนี้
นี่นะ FC
ช่างปั้นจะเข้า ทางนี้ก็จะทำกับข้าวไว้ให้เขา
ช่างปั้นองค์ปู่จะเข้ามาวันนี้เหรอ
ใช่
เห็นได้ข่าวว่ารถเสียรถเสียไม่เสียหรอบ่ได้หรอบ่
ไอ้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นไอ้ชายมาบอกเมื่อคืนว่าเข้าวันนี้
นึกว่ารถเสียแล้วเราซ่อมรถก่อน ไม่เสียแล้วเนาะซ่อมได้แล้วเนาะ
อืม
น่าจะใช่นะ วันนี้มีกับข้าวทำเอาไว้รับ
เต็มตู้เลย
แขกบ่
ซื้อมาอัดไว้ฮะ
อ๋อซื้อกับข้าวไว้ทำกับข้าวไว้อันนี้ใช่ช่างเขาบ่
ให้ช่าง อืมจ้ะ
นี่นะป้าไทยบ้านก็
เตรียมพร้อม
standby รอเนาะ
เตรียมพร้อมเขามาเราก็เริ่มเลย
ล้างถ้วยล้างจานรอ กับข้าวเที่ยงเนาะ
ใช่ เรามีทั้ง กับข้าวอีสานกับข้าว ไทยมีหมดถ้าจะกินนะ
เออ
เพราะว่าเรา เตรียมใส่ตู้เย็นไว้แล้ว
เออ
ไม่ต้องกลัว
นี่ในสี่ท่านนะก็ทีมช่างปั้นองค์ปู่อาจจะมาวันนี้นะ
อืม
ยังไม่แน่ใจเนาะ ไม่รู้อ่ะถ้าเห็นมาก็มา
<laughs>
ถ้าไม่เห็นก็แสดง
แต่เขานัดกันวันที่19เออ รถเสียแต่ไอ้ชัยบอกมาแน่นอนไม่ต้องกลัวครับ
อ๋อรถเสียแต่ก็ไม่เป็นไรก็มาได้อยู่
แต่เมื่อ คืนดึกแล้วเขามา confirm ที่นี่ไง ว่า มาแน่นอนไม่ต้องห่วง
มาแน่นอนถึงรถจะเสียแต่ก็ได้อยู่
ใช่
ป้าไทยบ้านก็เตรียม standby ทำกับข้าวไว้รอแล้ว
เตรียมรอจะกินข้าวเจ้าข้าวเหนียวมีหมด
นะ ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงเนาะ
อืม
ช่วงเช้าเพื่อนอาจจะกินมาแต่บ้านตลอดเนาะช่วงที่เพื่อนมาทำตอนนั้นแกก็เขาจะกินมาแต่บ้านเนาะ
ใช่ อืม
ช่วงเช้าเขามาถึงก็ทำเลย
ใช่
เขาจะกินแค่ช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงเขาจะออกไปกินข้าวแต่ก่อนนะแล้วหลังๆมาเรามีกับข้าวตอนเที่ยงให้ก็เขาก็ไม่ออกไปกินแล้ว
อืม
ก็รอดูนะ FC วันนี้อาจจะ
ลุ้น
นะลุ้นดูนะว่าทีมปั้นองค์ปู่จะมาหรือเปล่านะ ครับ โอเคทุกท่านนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ นะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับผม